สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพประสาททะเล ซึ่งเป็นต้นตำรับมีดหมอ ที่ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อเดิม และหลวงพ่อเดิมก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจรายการวัตถุมงคล ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับ หรือติดต่อทาง Facebook ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ทางร้านของเรารับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญกับหลวงพ่อ สร้างมหาเจดีย์กลางน้ำ หมายเลขบัญชีขึ้นให้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกับนี่เลยนะครับ พระเอกของคลิป มีดวาระพิเศษ ที่ต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือรุ่นสร้างหอฉันปี ห้าเก้า อายุ เก้าสิบห้า ปี แต่อย่างนี้ก็จะเป็นนะครับ มีดสร้างหอฉันปี ห้าเก้า ขนาด ห้า นิ้ว ยาวรวมประมาณ สิบ นิ้ว ตอกลายน่องสิง แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับมีดเดิมๆก็จะมีความสวยงามคลาสสิกแบบนี้เลย พิเศษนะครับเล่มนี้นี่ เรียกได้ว่าเดิมสุดๆเลยนะครับ เจ้าของมีดเดิมเนี่ย เช่าเก็บไว้ พอดีได้เบอร์นะครับก็เลยโทรมา อยากจะปล่อยเช่า ซึ่งมีวาระเก่าๆแบบนี้นี่ ผมรับเข้าอยู่แล้วนะครับ ก็เลยคุย กันแล้วก็แอดไลน์คุยกันส่งรูปมาให้ดู ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีต้อนรับปีใหม่เลยนะครับการได้ ซื้อมีดวาระ พิเศษแบบนี้เข้ามา ซึ่งตั้งแต่ปีใหม่มาก็ได้มาแล้วถือว่าเป็นเล่มที่สองนะครับ ก็ได้เสาห้าปีหกศูนย์มาแล้วแล้วก็ได้ สร้างหอฉัน มาอีกเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าประเดิมปีใหม่ได้อย่างสวยงามนะครับ มีดพวกนี้นี่บอกเลยว่า โอกาสที่จะ เจอเนี่ยน้อยมากแล้วนะครับ โอกาสที่จะได้เช่าหาเนี่ย เพราะว่าคนที่เขามีเนี่ย เขาก็ค่อนข้างจะห่วงนะครับอย่างเล่มนี้ก็ เจ้าของเดิมเขาเช่าเก็บไว้ดังนั้นนี่ณตอนนั้นนี่เมื่อปีห้าเก้าเนี่ย ราคาจองน่าจะประมาณ ไม่แน่ใจว่า ไม่ถึงพันหรือพันหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเล่มนี้นี่รับเข้ามาก็ว่ากัน นะครับเกินหมื่นอยู่แล้วนะครับ ใครมีแบบนี้นี่ผมรับเช่านะครับสวยๆนี่ นะครับ อย่างเล่มนี้ก็ถือว่ามีความเดิมมากๆนะครับ มีดหอฉันเนี่ยจะตอกหมายเลขที่ด้ามนะครับก็จะมีโค้ดพัด แล้วก็หมายเลข เล่มนี้ก็หมายเลขสองแปดสี่ นะครับ อาจจะโดนงวดนี้ก็ได้นะครับเพื่อนนะครับอันนี้ไม่ได้ใบหวยนะครับนะหยอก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 นะครับ ก็หมายเลขสองแปดสี่นะครับจำนวนการสร้างสามร้อยห้าสิบเล่มเท่านั้นนะครับ ที่ก้นเนี่ยนะครับอุดมวลสารเนี่ยเรียกว่าเดิมสุดๆนะครับเล่มนี้นี่ แทบจะไม่ผ่านมือใครเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ย ผมบอกให้เขา ถ่ายรูปให้ดูหน่อยเขาถึงได้แกะนะครับจริงๆมีดเล่มนี้นี่เช่าหามาตั้งแต่ปีห้าเก้าเนี่ย ไม่ได้มีการแกะเลยนะครับเขาเพิ่งแกะ แล้วก็ถ่ายรูปใบเพราะว่า มีดมันนานมาแล้ว ผมเลยบอกว่าถ้าอยากได้ราคาดีๆเนี่ยลองแกะให้ดูใบหน่อยถ้าเกิดสนิมมันกัดกินเนื้อเนี่ย นะครับผมอาจจะรับเข้าราคา อาจจะไม่ถึงอย่างที่ต้องการนะครับ ก็พอดี เขาก็เลยแกะให้ดูเลย ก็คือเพิ่งแกะเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ โอเคสภาพเดิมสุดก็เขาก็อยากได้ราคาในแบบของเขานะครับก็ ราคามาตรงกันก็ปิดให้แต่ผมบอกเลยว่านะครับมา หนักแน่นอน ก็ ไม่ต้องถามนะครับเล่มนี้ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับที่ได้มา ก็เพิ่งจะมีเวลาอัดคลิปนะครับ เจ้าของเขาก็ ให้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะเช่าหาเพิ่มอีก ก็เลยจะไม่ได้ส่งก็เลย ถือโอกาสอัดคลิปให้นะครับไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามอัดคลิปให้ นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับนี่นะครับพระเอกของคลิปนี้นะครับนั่นก็คือมีดหอฉันปีห้าเก้า ปลูกเสก ไตรมาสปีห้าเก้าเต็มๆนะครับสุดยอดเกจิในยุคนั้นถือว่ามีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มวลสารเนี่ย นะครับถือว่าเป็นมวลสารที่ค่อนข้างที่จะครบมากๆนะครับในปีลึกๆด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยนะครับ มีดรุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในดวงใจของผมเลยนะครับ ผม ยอมปล่อยมีดรุ่นอื่นเพื่อจะรักษามีดหอฉัน อ่ะผมเรียนตามตรงนะครับเสาห้าผมก็หมดมือแล้ว นะครับไตรมาสผมก็หมดมือแล้วจริงๆนะครับเพื่อที่จะรักษามีดหอฉันไว้นะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าจะปล่อย ชุดสุดท้ายหรือจะไม่ปล่อยเลย ก็คือรุ่นหอฉันปีห้าเก้านั่นเอง นะครับที่เข้ามาเนี่ยก็คือผมมีแล้วนะครับผมถึงปล่อยเช่า นะครับ ดังนั้นนี่ก็คือมีดในดวงใจก็คืออธิษฐานได้นั่นเอง ก็ยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับถือว่าแบบ เป็นอะไรที่เดิมสุดๆใหม่สุดๆนะครับไม่ได้ผ่านมือใครไม่ได้อยู่ในสนามไม่ได้แบบ ให้ใครได้จับได้ต้องเท่าไหร่เลยนะครับ ยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองด้วย นะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นนะครับมีดขนาดสาลิกาปีหกหนึ่งนะครับ หลวงพ่อท่านเรียกมีดสาลิกานี้ว่ามีดมหาเสน่ห์นะครับ ด้วยขนาดที่เล็กนะครับใบ หนึ่งจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณสามนิ้ว นะครับ ถือว่าพกพาสะดวกที่สุดเลยเหมาะสำหรับผู้หญิงหรือหรือไม่ก็ผู้ชายที่ชอบ พกพามีดเล็กๆติดกระเป๋าเสื้อไปทำงานอะไรแบบนี้นี่ก็แนะนำรุ่นนี้นะครับ มีดปีลึกๆเนี่ยหลวงพ่อท่านจะควบคุมการบรรจุมวลสารเอง นะครับแล้วก็มีเวลาปลุกเสกนานนะครับ เล่มนี้ก็ฝัก แล้วก็ด้ามเนี่ยเป็นไม้พยุงก็มีรอยจานเล็กๆนะครับเนื่องจากมีดเล็กเนี่ยก็จะมีรอยจานนิดหน่อย นะครับเล่มนี้พิเศษเลยนะครับมีบัตรรับรองจากนิตยสารท่าพระจันทร์ด้วย จริงๆแล้วไม่ต้องมีบัตรรับรองก็ดูง่ายนะครับเล่มนี้นี่ นะครับ แต่มีบัตรก็ง่ายใหญ่เลยนะครับก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับ คือเขาสั่งหานะครับบังเอิญผมได้มาพอดี นะครับเขาทักมาอยากได้ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมาเนี่ยผมส่งรูปให้ดู ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยินดีกับเจ้าของใหม่เลยนะครับมีด แบบนี้นี่ สาริกาปีลึกๆเนี่ยสร้างค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ น้อยเลยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็น หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง แล้วก็ต้นปีหกสิบสามเนี่ย นะครับมีสาริกาเนี่ยจะสร้างน้อยมากๆเลย ดังนั้นนี่ก็ถือว่าเล่มนี้สวยเลยนะครับ ก็ยินดีกับผู้ที่ได้ครอบครองด้วยนะครับ ส่วนที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็น มีดขนาดปากกา สองจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณ ห้า นิ้วนะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งตั้งแต่ผมเล่นหามาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็น มีด สองจุดห้า นิ้วที่แกะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ที่ทำมาจากไม้ขนุนตายพรายแบบนี้นะครับไม่เคยมีก็เพิ่งมาเห็นนี่นะครับชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายของปีหกห้านะครับเพื่อน นะครับ ก็สีเหลืองเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ นะครับเปรียบเทียบก็คือสีทองคำนั่นเองนะครับดังนั้นนี่ ท้าวเวสสุวรรณ ในร่างทอง นะครับมีมาอยู่ทั้งหมดห้าเล่มนะครับมีมีเท่านี้จริงๆหมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครที่อยากจะได้ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณในรูปแบบของร่างทองนะครับ นะครับเพราะว่า ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่าน เป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์ นะครับท่านมีทรัพย์มากนะครับบันดาลทรัพย์ แล้วก็ ช่วงเวลาช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย มีคนไปบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เกิดโชคลาภกันเยอะแยะมากมาย ดังนั้นนี่ใครที่มองหาอยู่ก็ทักมาได้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับห้าเล่มเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นมีดสาริกา หนึ่งจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณสามนิ้วด้ามแกะ พญาครุฑนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับมีเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งเป็นชุดสุดท้ายของปีหกห้านะครับ แล้วก็เท่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นด้ามแกะเป็นองค์พ่อพญาครุฑเนี่ย ก็ปีหกห้านี่แหละ แล้วก็สร้างมา ไม่กี่ชุดนะครับชุดหนึ่งก็ไม่กี่เล่มเท่านั้น เรียกได้ว่าสร้างน้อยนั่นเองนะครับมีไม่เยอะเลยหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ พญาครุฑเนี่ยนะครับท่านมีคุณพิเศษแบบประการนะครับ ถ้าใครที่ศึกษาก็จะรู้นะครับ ในเรื่องของ ความอยู่ยงคงกระพันนะครับฆ่าไม่ตาย นะครับมีความเก่งกาจอิทธิฤทธิ์มากนะครับแล้วก็ทรัพย์นะครับมีทรัพย์สมบัติมากกว่าท้าวเวสสุวรรณอีก นะครับ โอมพญาครุฑรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณเมตตาณล้างอาถรรพ์ณเจริญณมั่นคงอธิฐามินะครับ ก็คือในเรื่องของ ล้างอาถรรพ์นี่ก็ดีนะครับดังนั้นถือว่าครบเครื่องนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ยังไม่มีโดยเฉพาะข้าราชการนะครับ ลองบูชา สาริกาพญาครุฑไปนะครับ นะครับสุดยอดของความเมตตานะครับ เรียกได้ว่าครอบจักรวาลเลยนะครับ ส่วนสาริกาท้าวเวสสุวรรณเหลือสองสุดท้ายนะครับหมดแล้วก็หมดเลยเช่นกันนะครับใครที่ ชื่นชอบนะครับมีดขนาดสาริกาด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ นะครับยังเหลือสองเล่มสุดท้ายนะครับหรือจะเป็นด้ามจำปี ก็เหลือประมาณ สองสาม เล่มนี่แหละนะครับส่วนขนาดปากกาเนี่ย นะครับน่าจะ น่าจะเล่มหรือสองเล่มเหมือนกันนะครับเป็นชุดสุดท้ายของปีหกห้าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ส่วนมีดปีหกหกเนี่ยยังไม่เห็นหน้าตาของโค้ชเลยนะครับ ส่วนจะเข้ามาช่วงไหนอะไรยังไงเนี่ย ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆนะครับช่วงนี้ นะครับท่านก็ต้อง นะครับลูกศิษย์หาก็พากัน ช่วยกันดูแลรักษา ธาตุขันธ์ของท่านด้วยนะครับ สำหรับรายการวัตถุมงคลที่ชมอยู่ในคลิปนี้นะครับสนใจรายการไหนนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ได้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน